พอมันต้องการเข้ามาเป็นของตัวเองปุ๊บ อันนั้นน่ะ อัตตา อะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราเอามาเป็นของเรา วัตถุบุคคลความรู้สึกนี่คืออัตตา เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ แต่เมื่อใดที่เราเรียนรู้ที่จะให้ เห็นไหม ทานสละแบ่งปัน ความได้จริงๆกลับได้จากตรงนี้ เพราะพระพุทธเจ้าชี้เรื่องอาการ อาการของจิต เราจะไม่มีทางเห็นอาการของจิตได้เลย ถ้าเราขาดสมาธิ มันเป็นสิ่งที่เนื่องกันเหมือนเราเรียนรู้ที่จะให้ พอใจมันพอใจในการทำ โดยที่ไม่ ไม่ได้เพื่ออะไร สมาธิตัวนี้จะค่อยๆเกิดเอง ตัวสมาธินี่แหละจะย้อนกลับมาให้เห็นอีกทีเนี้ย มันเลย มันเลยยาก เพราะคนเนี่ยธรรมชาติเนี่ยอวิชชามันฝังว่าต้องได้มา เกิดมาปุ๊บเราก็โดนสัญญา พ่อแม่ครอบครัวรอบข้าง ให้เรียนรู้ให้แข่งขันต้องมีต้องเป็นต้องนั่นต้องนี่อยู่ตลอดเวลา จะมีสักคนเหรอสักครอบครัวเหรอที่อ่ะเรียนรู้ที่จะให้นะลูกแบ่งปันนะ อันนี้ก็ไม่ใช่ของเรานะ เนี่ย ทั้งทั้งที่อันนี้คือสัญญาใหม่
ค่ะ
ไอ้อนุสัยเดิมไอ้ที่อยากได้มันมีอยู่แล้ว ทีเนี้ยอาจารย์ไอ้ที่อยากได้มีอยู่แล้ว ยิ่งสอนให้กันอยากได้เข้าไปอีก
ค่ะ
อ่า มันเลยห่างไกลออกไปเรื่อยห่างไกลจากอะไรห่างไกลจากความจริง
ค่ะ
ทั้งทั้งที่ความจริงเนี่ยเปิดเผยอยู่ตรงหน้านะ
ค่ะ
แล้วก็ซื่อตรงด้วย
ค่ะ
อ่า ซื่อตรงด้วย เราปลูกอะไรลงไป เราทำอะไรลงไป สิ่งนั้นเกิดกับเราก่อน